สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็อยู่เที่ยงนาคือเก่าเนาะ สิมาเฮ็ดเมนูกินข้าวเที่ยงพี่น้องเลย ปิ้งหนูพี่น้อง หนูสองโตวเขาก็เสะทำความสะอาดแล้วก็ใส่เกลือเป็นนัวเนาะ ปิ้งกินข้าวเที่ยงพี่น้อง ไฟเขาก็ติดแล้วแหละเนาะ มันแบบว่าบ่คือได้มาใหม่ๆมันเนื้อมันอยากเปื่อยๆจักหน่อยพี่น้องเลย
บ่ได้ย่อดอกมื้อนี้กบไม้บ่แล้ว
แบบว่า เพิ่นได้มาแล้วเพิ่นเข้าตู้เย็นเนาะเข้าตู้เย็นแล้วก็เอาออกมาคั่วแล้วมันก็เนื้อมันก็บ่คือแบบว่า ได้มาสดๆโลดหั้นนะ
วันที่เก้าบ่มื้อนี้
ที่เก้ามื้อนี้ ก็สิมีห่อส้มที่แม่ห่อน้องแพ้วเพิ่นซื้อมาพี่น้อง กับปิ้งหนูและเมนูอาหารเที่ยงมื้อนี้ก็ได้เนาะแล้วก็
ราคาคำ สามหมื่นสามพันสองร้อย
บ่แน่ใจว่าสิตำบักถั่วหรือบักแตงหรือสิแจ่วบักพริกบางเทื่อก็สิเฮ็ดแจ่วเอาแล้วก็บักถั่วบักแตงคือกินกับแจ่วนะเนาะ
ต่อบาท
พอตำเราก็ตำดุแล้วเราก็บ่ค่อยอยากตำบักถั่วบักแตงก็ได้พี่น้องเลย นี่เด้อพี่น้องหนูก็ได้ กับห่อส้มห่อหนึ่งเนาะ ส้มเพิ่นซื้อ หนูสองโตวพี่น้องมีแต่หนูผู้ใหญ่นี่ตัวผู้เนาะ บ่าวจอนเพิ่นเอามาแต่บ้านเพิ่นหั้นน่ะ เขาก็ได้สองมื้อเนาะเพิ่นเข้าตู้เย็นไว้ แล้วก็เอามาเฮ็ดกินเนื้อมันแถวนี้ก็เลยอยาก เปื่อยๆเนี่ยแต่มันบ่ได้เหม็นดอกแต่ว่าพวกหนูถ้าเข้าตู้แล้วเอาออกมาเฮ็ดแล้วจักมันเป็นอะไรซี้นมันหั้นนะพี่น้อง มื้อนี้สิบ่ได้ลาบสิบ่ได้คั่วเนาะปิ้งกินละล่ากับแจ่วแหละพี่น้อง เวลากลับด้านรถรุดเป็นชิ้นเป็นชิ้นเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ตกเลยจัก ถ้าผู้ใดบ่กินก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องสำหรับแถวบ้านนอกเราก็ เมนูอันแบบว่า นานๆได้กินเทื่อหนึ่งก็ถือว่าสุดยอดแล้วเนาะพวกหนุกพวกหนูนะ ตอนนี้ก็เริ่มแหมแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ค่อยปิ้งไปเนาะห่อส้มห่อเดียวใหญ่แต่ใบตองพี่น้องบ่ได้ใหญ่ห่อส้มดอก อีกห่อหนึ่งยันว่าผู้คนแบบอยากกินดิบเนาะ ก็เลยปิ้งห่อเดียวห่อส้มมีอยู่สองห่อ แซ่บเลยพี่น้องเอ้ยหนู ใหม่ก็บ่จักโอ้ตอ ไข่หำมันหลุด โอ้ หลุดเบิดเลยพี่น้องเอ้ยติดเล็กเบิดน่ะ หัวมันหลุด อืม ขาคือหลุดออกจากกันหมดละ ค่อยๆค้างไปให้มันแห้งเนาะ ปิ้งหนูนาพี่น้องหนูอยู่ตามโคกตามป่าบ้านเฮาเนาะ กับข้าวเที่ยงมันนี่ก็มีห่อส้มพี่น้อง อันนี้ก็หัวหนูตัวมันสุกแล้วเนาะ เจียวหมักพริกอันนี้จะเป็นก้อยกระป๋อมที่พ่อเพิ่นก้อย ติดถ้วยไว้แต่มื้อเช้านี่เนาะ ผักติ้วผักกระโดนแตงกวามักถั่วพี่น้องกินกับแจ่วหมักพริกก้อยกระป๋อมน้ำเนาะถ้าแต่ปิ้งหนูสุกบัดนี้พี่น้องเอ้ย สุกแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง ปิ้งโดนเติมไฟอ่อนๆเนาะ โอเคพี่น้องบัดนี้ก็สิไปหากินข้าวกันเลยเนาะ กับข้าวของก็อย่างละนิดละหน่อยพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง กินข้าวเที่ยงพี่น้อง
กราบสบายดีพี่น้องเด้อ
พ่อกับแม่มันเข้าบ้าน
เตรียมกันพี่น้อง
จำก้อยกับพ่อ
สิเว้าหนูนาก็บ่ได้เนาะต้องหนูโคกเด้อ
น้องทองขาว
หมูป่า
หมูป่า
อืม ไป
เห่าไผบาน
คอยกับปอมเช็คหมองซอ
ได้หนูหนูหมู
ไผก่อย
พอครับ ไปทาง เปรี้ยวผักกระโดน
ต้องมาทางของทอง
อืม มุมตื่นยังไงมุมดีแนมหา ดีมุมเห่ายังไง บ้าอืม
แซ่บบ่ให้ปิ้งโน
ก็
โนอบโอ่ง
กินเบิ่งกัน
หอม ยมใกล้ ยังกินมันไกลไหม
มันเป็นไก่คิ้วบ่ บางคนเพิ่นก็น่าจะบ่กินเนาะ แต่น้องคือ
อยู่บ้านเรา
พอได้ปีแล้ว
กินแต่บ้านนอก
อืม
พอได้ปีแล้วบริกินปิ้งโน
มันอึดเลยอยู่บ้าน
ส้ม แล้วก็คือ
หมากินบ่ปิ้งหนู
กินบัดปิ้งกินอยู่เฮือนผัดบ่กิน
มันรู้ว่าเป็นหนู หนูบ้านบ่
<laughs> อยู่เฮือนบัดอันได้หนูอยู่เฮือนบัดปิ้งให้เพิ่นกินใส่เกลือเป็นนัวแสะคือคนกินอย่างดีบ่กินอีดีบ่มมกันเลย มันกินเบิดนะบ่คือโต
เป็นจั่งซั้นเนาะ
ย่ำกรอบกรอบกรอบ
อืม
บัดอีดีดีนะคามันลงหั่นน่ะ
หมาก็รู้จักเลือกเลย
แซ่บป่า
กินมันเป็นตอนเป็นตอนบ่กิน มาก็บ่กินโรงพยาบาลน้อง อืมเอาหัวมันไปให้เพิ่น กินเฉย ไปห้องชมก่อน
เห็นคนเข่ามันเป็นอึ้งหนึ่งรอดมั้ง
หึ
คุณชมคนเข่าเป็นอึ้งหนึ่งเหรอ
อืม
อิ่มบ่
อืมอึ้งหนองไปแบบ อึ้งหนึ่ง พอแล้ว
เผ็ดเรื่อง หางมันนะ <laughs> คือแซ่บไม่กินหอนหางมัน
นะ หามันก็คือ อืม
ไม่ได้ย่อหรอกมัน บ่าย บ่แล้วค่ะวะ ก็ไม่ไม่หรอกก็ไม่ตัวเดียวบ่แล้ว
สองตัว สองตัวเป็นไงหรอก กินขาหนูมันน้อย แล้วโทรมาบอกนะ
แกมเช็ดบอก
อืม ถ้าเพิ่นได้กระป๋อมมันนะเพิ่นหาเองเพิ่นวะ
บอก
อิหยังมัน
ยัง
ท้องเผาเพิ่นคือสิกินข้าวอยู่บ้านเพิ่น เพิ่นมาเข้าแล้วเจอแล้วมัน อืมเอาเอาน้อยเพียง
มีเงินจักหมื่นหนึ่งก็จะดันน้อง ฝนตกใหม่ให้เขียดลงไปไข่ใส่กินระบวกเนี่ย
อืม นี่บ่ไข่น้ำมันมีอยู่อืม
น้องก่อ น้องเป็นหยังเนาะ
แต่ว่ามันย่านปลากิน
มันฉลาดเนาะ
แต่ว่าน้องเก่าฮะมันย่านปลากินไข่มัน มันเลยบ่ไข่
มันก็กินแล้วพอมีปลาเพราะว่าปลาเก่า
อืม เนี่ยมันจังบ่ไข่น้องเก่า
น้ำมันค่อยมีจ้ะ
อืม
บ่ได้ไข่ได้จ้างมันจะไข่
มันก็ มันก็ฉลาดคือกัน
อืม เอาล่ะ
ทำกบหาบางเทื่อก็ไข่อยู่แต่หาส่วนใหญ่บ่อยากไข่
ไข่ก็บ่รอด
อืม
ปลาก็บ่
มีปลาไข่แล้วบนใหม่
คำบ่เลิกไข่จะก็ตายนะหั่น
น้ำบกก็ตาย
คือเก่าอีก
เออ เสี่ยงเอา ถ้าเพิ่นเอาหม่วงซองมาจังซี่ ก็ก็บ่มา กินผักอะไร ผักบ่อึดช่วง ผู้ชมผัดผัดกินกับเปิดกระป๋องเข้ากัน
นี่อยากเจ็บแขวอยู่ค่ะเอามันแขวฮะ
แถวแมงเนาะ
ฟันแขว ฟันบวมจ้ะ
เจ็บคอ
ฮ้อนอะไรนั่นน่ะ
ง่วงกิน หญ้าบ่ซอย แดด ไม่ค่อยหญ้า
ยังกระบ่มี เรื่องกระบ่มีแห้งเบิดบ่ ตอนนี้ก็เริ่มกินข้าวอิ่มแล้วเนาะพี่น้องโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้สำหรับก่อนเด้อขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดผู้ทุกคนเด้อที่ติดตามและรับชมให้กำลังใจตลอดมาเนาะพบกันคลิปหน้าพุ่นแหละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วสบายดี
ขอบคุณอะไรพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ไปดีพี่น้อง
สบายดี